สวัสดีครับแล้วเราก็กลับมากับ Far Cry ภาค New Dawn อีกนะครับต่อจาก part ที่แล้วเนี่ย เราก็ได้ ถูกอีแฝด2ตัวนั้นถล่ม จนยับนะฮะแล้วมันก็จับตัวรัชไปนะครับ เมื่อไปถึงที่โฮปเคาน์ตี้แล้วเนี่ย เราก็ต้องทีนี้เราก็ต้องทำการเป็นผู้กอบกู้เองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มภารกิจ หลักกันเลย อยู่ตรงไหนวะ ตามสัญลักษณ์ไป155 เมตร ไปครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไป เดี๋ยวนะ อยู่ข้างในนี้เหรอ
They'll have Rush locked up underground.
พวกมันจับ รัชขังไว้ใต้ดินนะ
Get in any way you can
ก็หาทางเข้าแล้ว ก็ไปช่วยเขาซะ
and bring him home.
โชคดีนะครับ
Good luck, Cap.
เราต้องเข้าไปในตัวตึกเหรอเนี่ย เพียบเลยมั้งเนี่ย โอ้โห แม่ง มาถึงมึงก็ยิงกันนั่นไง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 อยู่นั่นไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นกูปะเนี่ย นี่ อย่าเห็นกูนะอย่าเห็นอย่าเห็นอย่าเห็น โดก่อน ปึ๊บหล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 บ งานนี้ขอสเตล เมื่อกี้มันดูจากเราจากตรงไหนนี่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  อะไร เฮ้ยไม่ทันแล้ว นี่ไง อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมีอีกตัวมีตัววิ่งมา นี่ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว พวกมึงอะไรกันเนี่ยมาถึงเนี่ยชวนกูยิงเลยเนี่ย โอ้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 เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาถึงก็ชวนกูบู๊เลยเอ้าอะไรวะทำไมไม่ยิงกูวะเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้ดีกว่า เยเค Assault Rifle ว่าแต่เราต้องหาอะไรครับเนี่ยหาทางเข้าตัวตึกเฮ้ยเดี๋ยวของ เดี๋ยวอะไรอ่ะใครเห็นใครเห็น อ๋ออ้าวเวรกรรมเดี๋ยวไรเฟิลกูอยู่ไหน โอ้โหดูมันยิงดูมันยิงดูมันยิงอุ้ยไม่โดน ไม่โดนโดนแล้ว เดี๋ยวสิแหม่ไม่ให้พักหายใจหายคอเลย เก็บของกันครับ เฮ้ยเหมือนเราเจอกุญแจเนาะ อ๋อมา ใครมา พวกเราพวกมันพวกมันไม่ใช่พวกเรา เดี๋ยวก่อนอันนี้เหมือง Danger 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 เราก็ไม่ไปเพราะมันอันตราย ไหนวะไปทางไหนแล้วเนี่ยทางนี้หรือเปล่าเข้าทางนี้ได้ไหม มันมีของให้เก็บด้วยไง ไปครับไปครับไปครับ ตรงนี้ นี่คือทางเข้าหรือเปล่า มืดก็ไม่ใช่ เก็บของตามลายทางไป อ้าวไม่ได้เข้าตึกนู้นแล้วเรามาทำไมตรงนี้วะเนี่ยผิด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 ลงครับลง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  ไปทางนู้นไปทางนู้น ไปทางนู้นครับ มาผิดตึกได้ไงวะ หาทางเข้าอันนี้เหรอ อันนี้ ประตู อ๋อ Inside Search Zone หาทางเข้าไปข้างใน แล้วเข้าไปทางไหนล่ะเนี่ยขึ้นนี่มีหรือเปล่า ทางเข้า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  มึงไม่มีทางเข้าใครมา พวกใครมาพวกมันหรือพวกเรา พวกมัน เอานี่มันรถจับตัวประกันเอาไม่ทันแล้วโอ้โหมัวแต่รีโหลด ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวค่อยไปช่วยทีหลัง ใครวะเนี่ยเอาเพื่อนเรา ว่าแต่มันจะเข้าทางไหนแล้วครับเนี่ย เอ๊ะ ไม่ใช่ ขอหาทางเข้าก่อนแล้วกันครับ ต้องเข้าไปในนี้ บางทีทางเข้ามันอยู่ง่ายๆแหละแต่ผมหาไม่เจอแน่ๆเลยเนี่ย ชัวร์ นี่ไง มาเถอะ เข้าไป เข้ามาด้านในแล้ว มีอะไรหรือเปล่าอันแน่มีทางให้ลงเก็บของกัน เก็บของกันครับขอเก็บของก่อนนะครับแล้วเราก็จะต้องลงไปทางนี้ใช่ไหม ข้างล่างมีบู๊กันแน่ ฮึบ ถึงข้างล่างแล้วเราก็โอ้โอ Reach last position พวกมันจับตัวรับไว้ที่นี่เหรอเนี่ย น่าคิด ทำไมต้องใช้แสงสีชมพูด้วยวะ อย่างกับห้องไอ้นี่เนี่ยแต่นั้นมันสีแดงนี่นะห้องล้างฟิล์ม แต่เอ๋ กูไม่รอแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงยิงเลย กระสุนมีเยอะอยู่ไม่เป็นไรโอ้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 นี่แน่ อะไร นี่ไง กระสุนก็เก็บจากพวกมึงนี่แหละมาลูกซองไม่เอา เฮ้ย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  อะไรอะไร ทำมาทงมาหงมาเห็นอะไร นั่นไงมันรู้ตัวกันแล้วนี่ครับ ถ้ามันรู้ตัวกันแล้วเนี่ย ยิงแม่งเลยแล้วกัน เอ้ยหลบก่อนหลบก่อน cover cover ยิงพายิงพาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ไง โอ๊ยโอ๊ยมึงก็แม่นเหลือเกินนะมึงแม่นทุกดอกเลยนะอุ้ย ยิงกูไม่โดนหรอก นี่ไง โผล่มาสิโผล่อุ้ย นี่ไงตาย มันยิงกันแม่นมากเลยอะ แม่นไปบางทีอะมีศพ ตรงนี้ มีการต่อสู้ข้างบน รีบครับรีบรีบรีบเพื่อไปรัช แน่ๆ ตายไหมนะ
Oh my God.
พระเจ้า ไม่น่าเชื่อยังคิดว่าคุณตายไปแล้ว
Jesus, I thought you were dead.
เฮ้ยเดี๋ยวเอา ล็อกคอแม่งต่อเลยเอาตาย
I should have known you'd come through.
ฉันก็ไม่คิดว่านายจะมาที่นี่เหมือนกัน ตาย
You came back for me.
นายมาช่วยฉันจริงๆด้วยไอ้หนู
You crazy son of a bitch. You came back for me.
นายมาช่วยฉัน ไม่ต้องมาช่วยก็ได้มั้งถ้าเก่งขนาดเนี้ย ออกไปเองก็ได้ ถ้ารัดคอมันตายได้ขนาดเนี้ยนะ งงครับ
We need to go.
เราต้องไปได้แล้วเดี๋ยวนี้
Now.
ไปไหนไปทางไหนอะ อะไรของเขาวะ
Let's get going.
ไปกันเถอะ
Turret, they'll get us out of here.
นายคุมปืนกลเดี๋ยวฉันจะขี่นี่เอง
Let's go!
ไปกันเลย
Go, go, go!
ไป ยิงแม่งดิยิงมันเข้าไปดิตายตาย ขับดีๆลัชขับดีๆมันต้องมาจากทางข้างหลังหรือเปล่ามาจากทางไหนวะ
Shit, they're coming right at us!
อ๋อมาเหอะมาเหอะทางไหนก็มาโอ้โหขับดีๆที่โว้ย ล่วงไปแล้วหนึ่ง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน
They're behind us!
จะมาจากข้างหลังเหรอ
Enemy right behind us!
ไหนวะ อ๋อนี่ไง
They're bearing down on us!
นี่ไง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 ไม่ต้องตามโอ้โหมาเพียบเลยเว้ย
Enemy right behind us!
รู้แล้ว ไง
Enemy on our right!
มาทางขวาไหนวะขวาไหนวะ ขวามึงหรือขวากู
They're coming from the right!
อ๋อนี่ไง โอ้ยิงไม่โดนยิงมันอ้าวยิงโดน
They're on the right!
ไหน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  ไหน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  นี่ไหนนี่นี่นี่ ไหนไหน นู่นบ้างนู่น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  นี่ตาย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 
They're over on our left!
มาซ้ายขวา
Enemy on our left!
ซ้าย ไหนวะออกทางนี้ นี่ไงนี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
They're bearing down on us!
ไหนอะอ๋ออยู่นี่ มาอีกไหมมีอีกเปล่า
They're behind us!
เออมาจากข้างหลัง มาไหนวะ โอ้ยโอ้โหแม่งโดน ด้วย
Enemy right behind us!
เห็นแล้วไงเดี๋ยวสิใจเย็น เลือดลดเลือดลด เลือดเราลด เฮ้ยทำไมมึงขับช้าจังอะลัช ฮะ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
I'm taking it off-road!
นี่แน่ โอ๊ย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  อยู่ไหนมีอีกไหม โอ้เวียนหัวเว้ย อีกนานไม่ได้ลัช โอ้ยไหนล่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยขับลงน้ำไง มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อ้าวล่วงไปดิเอารถไฟไหม้เลยเว้ย เฮ้ยมันมีคันหนึ่งเหรอ มีตะโกนตามมาครับมีตะโกนตามมา นี่ไง นี่ไง ผมขับแต่ ATV มาเหรอเนี่ย ตามมา ตามมาดิตามมาสิตามมาอ้าวยิงไม่โดนเลยว่ะนี่ไง ซ้ำมอไซค์มันซ้ำมอไซค์มัน ไหนไหน
Ah, good one! My leg is too fucked up to drive.
ฉันขับต่อไปไม่ไหวแล้วขาฉันเจ็บ อ่ะ
You know where we're going.
นายรู้ใช่ไหมว่าเราต้องไปที่ไหนอ่ะ
You'll have to drive us the rest of the way.
งั้น นายมาขับพาเราไปทีได้จัดให้เดี๋ยวจะพาไป ไปกันเลย กลับบ้านกันเถอะรัช เอาละฮะแล้วเราก็ขับพารัชกลับมาถึง ฐานที่มั่นเราแล้วนะครับตอนนี้ ทุกคนโห่ร้องโห่ร้อง แม่
Mom! Whoa, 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 slow down, slow down.
โอ้ ช้าๆใจเย็นๆ
Jesus,
พระเจ้า รัชนั่นคุณใช่ไหมเนี่ย
Rush, they really did a number on you.
เขาทำอะไรคุณเนี่ยไม่ได้มีอะไร
It's nothing.
หรอกแค่วันสองวันฉันสบาย
Day or two will be fine.
ดีเนี่ย
Did I hear right?
นั่นเสียงใครอ่ะ
You Thomas Rush?
คุณคือโทมัสรัชใช่ไหม
You must be Mrs.
คุณคือคุณนายไร
Rye. Carmina's told me a lot about you.
คามิน่าเล่าเรื่องของคุณให้ผมฟังเยอะ
Your daughter's as tough as they come.
แยะเลยลูกสาวคุณเก่งมากๆเลย
Preaching to the choir. Carmina, get the alcohol.
คามิน่าไปเอา แอลกอฮอล์มา
Got it.
ได้จ้ะ
Let's have a look at that wound.
มาดูกันสิว่าแผลของคุณเป็นยังไงบ้าง
Careful.
ระวังนะ หักไหมเนี่ย
You're gonna have to jig the socket.
คุณน่าจะต้องดัดข้อเท้าผมแล้วล่ะ
You all that's left?
แน่ใจนะว่าต้องการแบบนั้นน่ะ
Yeah.
แน่สิ
Sorry, I can't imagine how you feel.
ฉันขอโทษ นะฉันเดาไม่ออกเลยว่าคุณจะต้องรู้สึกแบบไหนอ่ะผมรับผิดชอบเองไม่เป็นไร
Responsible.
อ่ะ แอลกอฮอล์
The twins have a way of making you feel hopeless.
พวกแฝดนั้นมันรู้ว่าทำยังไง ให้คุณรู้สึกสิ้นหวังอะนะพวก
I can see why we need your help.
เราต้องการให้คุณ
I'm not much use will be to you anymore.
ช่วยแต่ผม ไม่รู้ว่าผมจะมีประโยชน์กับพวกคุณมากน้อยแค่ ไหนอะ
We can still do this, Rush.
เราช่วยกันได้ นะรัช
Build this place up and make it strong, just like we talked about.
เราช่วยทำให้ที่นี่แข็งแรง ได้มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะสิเราต้องการผู้เชี่ยวชาญ
It's not that easy. We had specialists, experts.
But you must have started small.
เราก็เริ่มจากที่เล็กๆไป ก่อนสิ
This is no different. You've done it before.
แค่คุณลงมือ ทำโชว์ให้พวกเราเห็น
Show us how.
We're gonna need more people,
เราต้องการคนมากกว่านี้
and they gotta be willing to learn.
คน ที่พร้อมที่จะเรียนรู้และเรียนรู้ได้
Learn fast.
We will.
เร็วด้วย โอ เคตอนนี้
Okay, now that socket. You ready?
ข้อเท้าของคุณน่าจะพร้อมแล้วนะ
Yeah.
อ่ะ ได้เลย เอาอีกไหมรัช น่าจะเจ็บอ่ะ โอ้ย เสียวข้อเท้าแทน
Go.
เอาเลย โอ้โห โอ้ย เจ็บแทน โอ้ย โอ้ย
All right then.
เอาละ
Let's get started.
เราเริ่มกันเลยไหมอ๋อเดี๋ยว
Whoa, whoa, whoa. Hey, stop. How about we rest first?
คุณต้องพักก่อนนะ
Good idea.
ความคิดดีนะ ขอไปพักหน่อยแล้วกัน
Looking good, pal.
แม่ Black Break Out นะครับ เราก็ช่วยรัชกลับมาได้แล้วตอนนี้เราได้อะไรอะ Makeshift Sidecar นะครับ แต่ว่าผมว่าการที่เราจะ อัปเกรด ใช่ เรามีการอัปเกรดฐานเราด้วย ให้เป็นเลเวล2เนี่ย เราจะต้อง ไปช่วย Specialist 2 คนนะครับ เพราะตอนนี้ งั้นแสดงว่า โอเค งั้นแสดงว่าเราก็คงต้องไปช่วย สักหนึ่งคนแล้วล่ะครับ เราจะไปช่วยไอ้ถั่วนี่แล้วกันนะฮะ มิสเตอร์บีน โอเคครับ แล้วเราก็มาถึงจุด quest ของ Specialist นะฮะ ที่ชื่อว่าบีนแล้วนะครับ ว่าแต่ทำไมควันมันท่วมขนาดนั้นวะน่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าว
Oh, maybe I shouldn't have called him a spunk bubble that one time.
มึงไม่ได้เป็นอะไรเลยนี่
I need a runner. My knees are just no good. Oh, thank goodness.
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
You're so nice.
คุณดูดีจังเลย
I'm Bean, creator of Wikibenia.
ผมบีน เป็นเจ้าของเว็บวิกิบีเนียน่ะรู้จักไหม
You know, your one-stop shop for maps and intel.
แค่คลิกเดียวก็รู้ตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบเลยวิกิบีเนียเนี่ย
Wikibenia, just the tips.
แต่ตอนเนี้ย
But here's the rub.
วิกิบีเนียตกอยู่ในอันตรายอ่ะข้อมูลทุก
Wikibenia is in danger. My key assets are all gone.
อย่างหายไป ข้อมูลแผนที่ต่างๆและแผ
Intel, maps, you name it. And now my business plan is missing too.
นการ ธุรกิจก็หายไปด้วยแต่ผม
But
รู้ว่าใครเป็นคนเอามันไปอ่ะ
I know who gave me the shaft.
ลูกจ้างของผมชื่อริชาร์ด
My employee, Richard.
เขาเป็นพวกผี
He's got a real bad gambling habit, always playing crazy eights with those highwaymen and losing his pants.
พนันน่ะ เขาไปเล่น พนันกับพวกไฮเวย์แมน
He must have hidden the plan somewhere for safekeeping,
เขาต้องซ่อน ของไว้ในที่ปลอดภัยที่ไหนสักแห่ง แหละ
else they just take it from him.
ไม่งั้นพวก ไฮเวย์แมนจะต้องเอามันไปแน่ๆที่ที่ริชาร์ดไป
They're not very nice, or respectful. His usual gambling place isn't far from here.
เล่นการพนัน ไม่น่าจะไกลจากที่นี่ นะ
If you spook him,
และถ้าคุณเจอ เขาอ่ะเขาคงจะ
he'll run and lead you right to his hidey hole.
หนีคุณและนำคุณไปยัง ที่ซ่อนแน่นอน
I'm sure of it.
ฉันมั่นใจแต่ถ้าไม่ติดว่า
I'd go, but I've got bad knees.
ฉันข้อเข่าเสื่อม
<laughs> And lungs.
แล้วก็ปอดไม่ดี ตาเสียแล้วหลายๆส่วนนะ
And eyes. Anyway, please get my business plan back.
ได้โปรดช่วยเอาแผนการธุรกิจของฉันกลับมาหน่อยได้ไหม
If you reach around my back now, I'll reach around yours later.
ถ้าคุณช่วย ผมผมก็จะช่วย คุณ
That's a Wikibenia promise.
นี่เป็นสัญญาของวิกิบีเนียเลย โอเคไหม ใช้งานกูอีกแล้วนะครับ เราต้องไปหาของให้กับบีนนะครับ Reach the farm ไปที่ถึงฟาร์มก่อนเราต้องไปที่ฟาร์ม เอ๊ะ มอไซค์กูไปไหนแล้วเมื่อกี้นี้ใครเอามอไซค์กูไปไหนอ๋ออยู่นู่น เจอแต่คนใช้งานน่ะทำไมเป็นอย่างนี้ เฮ้ยใครยิงกันแถวนี้วะเนี่ยเดี๋ยวกันนะ ใจเย็นใจเย็น เราต้องไปยิงกับเขาไหมเนี่ย200กว่าเมตร แวะยิงก่อนได้ไหม เอาละเราขับมาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ ขับไม่ได้จอดไว้ในป่านะฮะ ที่ซุ่มเข้าไปเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันมีอะไรบ้างนะครับ เพราะนั้นเราต้องย่องไป ย่องไปย่องไปอุ้ยติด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  ถึงในโซนมาแล้ว ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับไม่รู้ว่าใครมันรอเราอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆซุ่มเข้าไปนะครับ โอ้เห็นซะด้วยเห็นเร็วซะด้วย อันนี้ดีกว่าไหมนั่นแน่ ยังไม่ทันทำอะไรเลยเห็นแล้วอะ โอ้เฮ้ยขายอ๋อมันมีตัวข้างบน sniper เหรอจ๊ะ
I'm out of here.
นี่ไง ได้เลยยิงมึงหมดหมามึง เมื่อกี้กูเห็นตัวอะไรวิ่งแวบๆเข้าไป มีอ้อมหลังปะเนี่ย
I need help! Please, someone help!
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง อย่าวิ่งดิอย่าวิ่ง เวรกรรมกูต้องมานั่งไล่มึงอีก เดี๋ยวกูเหนื่อยยิงขามได้ไหมอะ
I don't want to die naked!
เฮ้ยรอก่อน เอาไงดีครับเนี่ย ไล่ตามเข้าไปมันไม่เหนื่อยด้วยสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Did Bean send you?
เฮ้ย โอ้โหดูมันวิ่ง
Oh, Christ! Please help me!
เฮ้ยใจเย็น หมูป่ามันเยอะแถวเนี้ย
What are you, some kind of pervert?
โอ้โหมึงจะวิ่งไปไหนเนี่ย ไปไปอ่ะมึงไป ไล่ตามเข้าไปครับ
This is the worst day of my life!
เออรู้แล้ว โอ้โหดูมันวิ่งดูมันวิ่งวิ่งเหมือนไม่เคยวิ่งมาก่อน วิ่งช้าๆก็ได้อัน
I'll apologize! Stop terrorizing me!
โอ้ย ไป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 วิ่งไปวิ่งไป จะวิ่งพาไปถึงที่ซ่อนหรือยังไง
I need help! Please, someone help!
ยิงแม่งสักทีได้ไหมเนี่ย เฮ้ยหยุดยัง ตรงนี้ปลอดภัยแล้วนะ มึง อะไรของมึงเนี่ย
Please don't hurt me. Let's talk.
เออมึงก็น่าจะคุยกับกูตั้งแต่แรกนะคุยดิ
Look, okay, yes, I lost my clothes in a game of cards.
เอาล่ะ เพื่อนที่ผม ไม่มีเสื้อผ้าเนี่ยเพราะผมแพ้พนันมานะ
Ha ha ha.
ฮ่าฮ่าฮ่า
I have a problem, all right?
ผมมีปัญหานิดหน่อยน่ะ แต่มันก็ไม่
I didn't mean for things to get this bad.
ได้ดูแย่สักเท่าไหร่อะนะ
I was one of Bean's scouts, and I thought that since the highwaymen travel so much, they'd be a good source of information.
ผมเป็นหนึ่งในพนักงานของ บีน แล้วก็ คิดว่าจะหาข้อมูลการ เดินทางจากพวกไฮเวย์แมนน่ะ
They said they'd play me for it,
พวกมัน เลยชวนผมเล่นการ พนัน
and before I knew it,
เพราะถ้า อยากได้ข้อมูลแต่มารู้ตัวอีกทีผมก็เอาข้อมูลของ
I gambled away all of Bean's assets.
บีนไปพนัน
The only things I had left to offer were the clothes off my back and Bean's business plan.
ซะแล้ว ที่ผม เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือ กางเกงในตัว หนึ่งกับแผนการธุรกิจ ของบีนน่ะ
The plan's in my secret stash, in a little bunker just over the hill there.
แผนการนั้นผมเอาไป ซ่อนอยู่ในบังเกอร์เล็กๆที่อยู่บนเขา
I promise I'll never gamble again.
ผมสัญญาว่า ผมจะไม่เล่นการพนันอีกแล้วผมสัญญาจริงๆดี
Oh, Christ!
ถ้ามึงเล่นอีกจะ ยิงมึงเนี่ยแหละ
Please help me!
อย่าให้เห็นมึงเล่นอีกนะไอการพนันเนี่ยมันไม่ดีรู้ไหม
Help me! Oh God, please help!
ดูสิเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็น มีคน เฮ้ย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 เดี๋ยวสิ อุ้ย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 ตรงไหนวะเนี่ยเห็นได้ไงอะ ฮะ เห็นได้ยังไงวะเนี่ย มาถึงก็ให้บู๊เลย กูยังยืนคุยอยู่เลยอ๋ออยู่นี่ นี่ไง อะไรอะไรอะอะไรอุ้ยโอ้โหดูเป้าดูเป้านี่ดีกว่า ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่งก่อนนั่งก่อนเราต้องนั่งครับ มองไม่เห็นเลยอะเอาไอ้นี่ นี่แน่ แล้วมึงมาวิ่งตัดผ่านหน้ากระ ไม่มีเวลาให้พูดยังไงวะ วิ่งตัดผ่านหน้ากระสุนมันไม่ดีนะเว้ย นี่ไง นี่ไงเอ้ยทำไมไม่โดนทำไมไม่โดน ไม่ work ไม่ work ไม่ work เดี๋ยวก่อนหลบก่อนหลบก่อน ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดกระสุนมันไม่ก่อกลุ่มอ้าวเวนอยู่หลังหินนี่หว่า มานี่มานี่ทางนี้ทางนี้ ไม่เห็นหรอกมึงไม่เห็น ไอ้ยังมากันเยอะจังวะเอาไอ้สองตัวนี้ก่อน เมื่อกี้รู้สึกจะมีอีกตัวนะครับ มีอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้มีอีกตัว
Finish the job.
เฮ้ยมึงไม่ต้องช่วยเพื่อนมึงเลยมึงนั่นแหละนอนตายไปเอง ทำไมจ้าที่รักนี่ไงเดี๋ยวแม่งระเบิด หมดนะหมดไหม หมดหมด หมดขอเก็บของแป๊บนึงเก็บกระสุนแป๊บนึง ไม้เบสบอล โล่ไม่เอาไม่ใช้ เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนกระสุนก่อน มีไหมเนี่ย ต้องไปในบังเกอร์เหรอ ค่อยมาหานะครับของเอ้ยนี่ไงเก็บก่อนเก็บได้เก็บก่อนนะครับ ได้เก็บก่อนเลย กอง อะไรผ่านหูผ่านตาเก็บให้หมดนะครับ ไป ลงไปในบังเกอร์เหรอ ไปได้ปะเนี่ย ไปเร็ว ฮึบลงมาแล้ว ไฟกำลังไหม้เลยอ่ะ กระสุนโอเคมี เปิดล็อกพิก เรียบร้อยข้างในมีอะไรวะ มียาแต่ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ นี่ไงได้แล้ว Business Plan ฮัลโหล
Oh gosh, is that how my voice sounds?
โอ้พระสงฆ์ ได้ยินเสียงผมไหมเนี่ย
Over.
ดังไปหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว
<laughs> Wait, no, not over.
ก่อนนะ ผมมี เรื่องต้องบอกคุณเรื่องผมย้าย
I wanted to tell you I had to relocate, but by my estimate, I'm closer to where you ought to be.
สถานที่อะนะ มันน่าจะอยู่ใกล้กับ ที่คุณอยู่ในตอน นี้อะนะ
Head, south, I think?
ทางใต้มั้งผมคิดว่า นะ
You'll find me.
ยังไงคุณก็หาผมเจออยู่แล้วล่ะผมมั่นใจอะ
I know you will.
ย้ายสถานที่อีก ทำให้มันหายากทำไมเนี่ยทำไมไม่รอในที่ปลอดภัยวะ หารถไปครับ ขึ้นรถก่อน ไปกันเถอะ ไปครับ เฮ้ย ไป ของไปส่งกัน เห็นเขาว่ามันมาอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นะครับ มาอยู่ใกล้ๆกับเราไปทางใต้ อย่าบอกนะที่นอนอยู่นั่นน่ะ แล้วทำไมมันถึงล้มแบบนั้นน่ะ เอาไม่ได้แล้วเราต้องรีบไปช่วยแล้วครับ ไอ้พวกไฮเวย์เมนนี่พวกเนี้ย อ้าวซัดดิงานนี้มีซัดมียิงยิงก่อนยิงก่อนเปิดก่อนได้เปรียบงานนี้ ยิงมันยิงมัน reload แป๊บนึงเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึงนอนเล่นไปก่อน ไหนยังเหลืออีกไหมยิงยิง ยิง ตายแล้วมั้ง ไปซ้ำให้ตายดีไหม เฮ้ยแล้วทำไมมึงมานอนอะไรอยู่แถวนี้เอ้ยเสียงงู มีเสียงงูอยู่แถวนี้ครับ งูงูงูหางูก่อนเอ้ยยิงแม่งก่อนเลยแล้วทำไมมึงมาอยู่แถว
Hello!
นี้แล้วเนี่ยฮะ
Oh, hello there!
ทำไมไม่ไปยอมหลบในที่ปลอดภัยเราโอ้โหรถวิ่งผ่าน เสียวเลยเนี่ยนึกว่าพวกมัน
Saw my life
ไหน
<laughs>
อ่ะ
I'd clap for joy, but my daddy always said that was for clowns and babies. That was something.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกัน หลบไปก่อนหลบไปก่อนรู้สึกจะมียิง โอ้หายไปเลย อะไรของมึงเนี่ยฮะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง กูเองนั่นแหละ อันนี้อะไรอ่ะรอแป๊บนึงนะบิน โอ้ airdrop airdrop loot เลย โชคดีจริงๆครับเจอ airdrop ด้วย ได้ของได้ของสบายแล้วกู อะไรวะ reload ไปโอ้กระสุนจะหมด นี่ไงนี่ไงนี่ไง รอแป๊บนึงบินขอซัดตรงนี้ก่อน ซัดมันยังไงดี โห นี่ เรียบร้อย อ๋อ SMG ไม่เอาดีฝ่า ไปครับไปคุยกับบินต่อ โอ้ ใครจะไปรู้ว่ามึงโดนยิงล้มอยู่ตรงนี้วะเนี่ย มีไหมเนี่ย หมดแล้วนะ
Right.
เอาล่ะ
So,
ผมชอบตบมือเวลาที่ผมดีใจ
<laughs> I clap for joy, but my daddy always said that was for clowns and babies, and I'm neither.
นะ แต่พ่อ ผมว่ามันเหมาะกับตัว ตลกกับเด็ก ทารกซะมากกว่า
Remember I mentioned the reach around your back?
จำได้ไหมที่ผม บอกว่าผมจะช่วยคุณกลับมานะ
Well, I'm gonna set up Wikibenia HQ in Prosperity starting now.
ผมจะไปติดตั้ง เซิร์ฟเวอร์ของวิกิพีเดียไว้ที่ฐานของคุณ นะ
I got scouts collecting hot tips, and I'll get maps again, and, well, you'll see.
ผมจะได้ไปดูพวกการสอดแนม ข้อมูล ดีๆ แล้วก็พวกแผนที่อีกครั้ง หนึ่ง
With my business plan, Wikibenia will go global,
แผนวิกิพีเดียนี้จะต้องดังไปทั่ว โลก แน่ๆ
just like Daddy always talked about how it was before.
เหมือน ที่พ่อผมบอกว่า การ ที่ทุกคนช่วยเราและทุกคนก็จะ
Everyone will help us and give us donations.
บริจาคให้เรามันเป็นเรื่องที่ดีนะ
It'll be great. I'll see you at Prosperity soon, right?
แล้วเจอกันที่ ฐานนะเร็วๆนี้
Right. I can't wait.
ผม รอแทบจะไม่ไหวแล้ว ล่ะ
Well, have a nice time until then.
แล้วเจอกันใหม่นะ โอ้ยบิน พูดเยอะพูดแยะพูดเร็ว แปลไม่ทันเอานะฮะอ๋อนี่เรียบร้อยแล้วครับ quest เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ เราได้มาคนหนึ่งแล้วนะครับ เราได้บีนมาเข้าร่วม กองทัพของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ผมก็ขอตัดคลิป part ที่ 2 ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้ากับ Far Cry New Dawn นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าส่วน part นี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ